ค่ะทุกคนด้านหน้านี้ก็คือขวดขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ ที่แคทเตรียมไว้เพื่อทำการขยายชุดแดงเลสเคของแคทในวันนี้นะจ๊ะชุดอาหารของเขาก็คือเหมือนเดิมนะคะ เป็นชุดอาหารตั้ง ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะสายสวนอารมณ์ดีนะจ๊ะตกเย็นแล้วก็มาเจอกันนะคะ วันนี้แคทพาทุกคนมาติดตามผลงานการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขวดขนาด หกร้อยมิลลิลิตรนะคะต่อเนื่องมาจาก Ep หนึ่งเก้าสอง นะคะที่แคททำการเลี้ยงอาหารไว้ก่อนเลี้ยงให้มันมีกลิ่นให้มีความเน่านะคะ ห้าถึงเจ็ด วันพอเขาเริ่มมีความเน่าแล้วเราก็นำเขามาขยายต่อๆไปอีกนะจ๊ะการขยายของแคทก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะแล้วชุดที่แคทจะพาทุกคนมาติดตามผลงานในวันนี้ก็คือชุดที่เราทดลองขยายหัวเชื้อในขวด หกร้อยมิลลิลิตรโดยที่แคทไม่ให้มีอากาศนะคะอยู่ภายในแล้วก็ดูว่าขวดเขาจะสามารถขยายหัวเชื้อได้ดีมากน้อยแค่ไหนเขาไม่มีอากาศไปช่วยย่อยเท่าไหร่นะคะเดิมทีแคทจะต้องเว้นช่องให้เขามีอากาศในการย่อยอาหารเนี่ยประมาณสองข้อนิ้วนะคะแต่ว่าชุดทดลองที่แคทพาทุกคนมาดูไม่มีอากาศภายในนะคะช่วงต้นคลิปนั้นแคทได้เขย่าให้ทุกคนดูแล้วนะจ๊ะว่าลักษณะสีของเขานะคะปัจจุบันนี้อายุเพียงแค่หกวันเท่านั้นเองนะจ๊ะสำหรับการขยายหัวเชื้อชุดนี้แคทก็ถือว่าเขาเป็นได้ไวเหมือนกันนะคะกับการทดลองแบบไม่ให้มีอากาศอยู่ภายในขวดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆอีกทีนึงนะจ๊ะว่าลักษณะของเขาเป็นอย่างไรและวันนี้แคทจะทดลองขยายในขวด หนึ่งจุดหก ลิตรอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยที่ไม่ให้มีอากาศแต่แคทจะมีชุดที่สองนะคะที่ขยายไว้ตอนนี้อายุเพียงแค่สามวันเท่านั้นเองเป็นชุด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ไม่ให้มีอากาศอยู่ภายในเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ค่ะทุกคนค่ะด้านหน้านี้ก็คือขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะจ๊ะเป็นขวดเล็กนั่นเองนะคะข้างต้นแคทได้เขย่าให้ทุกคนดูแล้วนะสังเกตตะกอนอาหารเขานะคะชุดนี้เป็นอาหารที่แคทเลี้ยงอาหารเขาไว้ใน อี พี หนึ่งเก้าสองนะคะชุดอาหารเขายังคงเหลืออยู่เลย นี่นะ นี่ก็คือชุดอาหารคราวก่อนนะคะที่แคททำไว้ตอนนี้คือยังใช้ไม่หมดนะคะยังเหลือนะ นะคะ สีเข้มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอายุเพียงหกวันเท่านั้นเองนับจากวันแรกที่เราทำนะคะสีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยนะจ๊ะก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าสูตรทดลองในขวดหกร้อยมิลลิลิตรนะคะไม่มีอากาศภายในขวดนะจ๊ะสังเกตว่า นี่นะคะ คือแคทจะกรอกเต็มขวดหมดเลยนะคะ ค่ะชุดนี้นะคะในขวดขนาดหกร้อยมิลลิลิตรแคทถือว่าประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าการทำหัวเชื้อหรือขยายหัวเชื้อนะคะอย่างถ้าการทำหัวเชื้อเนี่ยมันจะเริ่มเป็นสีภายใน ห้าถึงเจ็ด วันนะคะอย่างไวที่สุดก็คือสี่วันถ้าขยายหัวเชื้อนะคะอย่างไวที่สุดก็คือหนึ่งวันสองวันสามวันเนี่ยคือไวที่สุดในการขยายหัวเชื้อนะคะสำหรับขวดชุดนี้นะคะเริ่มเป็นสีตั้งแต่สามวันที่แล้วแต่ว่าวันนี้เขาเข้มขึ้นคือวันนี้วันที่หกนะคะเดี๋ยวเราไปดูชุดที่แคททำการขยายใหม่เพิ่มเติมนะคะ และขวดด้านหน้านี้นะคะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะจ๊ะเป็นชุดใหม่ล่าสุดที่แคททำการขยายแบบเดียวกันนะคะก็คือกรอกเต็มขวดไม่ให้มีช่องว่างอากาศอยู่คือพยายามจะไม่ให้มีอากาศอยู่ภายในขวดนะคะ ชุดนี้นะคะทำไว้ประมาณสามวันหลังจากที่แคททำชุดนี้นะคะแคทก็ได้มาทดลองในขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเพิ่มเติมต่ออีกนะจ๊ะก็เป็นอาหารชุดเดียวกันค่ะก็คือไข่แดงจากไข่ไก่นั่นเองจ้าอายุสามวันก็เริ่มเป็นสีแดงน้ำตาลอมส้มอมชมพูขึ้นมาบ้างแล้วในบางขวดนะคะแคทถือว่าใช้ได้ค่ะใช้ดีด้วยแล้วสำหรับสูตรนี้นะคะแทบไม่ต้องมาทำอะไรกับเขามากมายเลยไม่ต้องมาเขย่าบ่อยๆนะคะคือถ้าใครอยากเขย่าก็ย่อมได้จ้าหมั่นมาสังเกตตะกอนที่อยู่ด้านล่างนะคะถ้าตะกอนมากก็มาเขย่าสักหน่อยหรือใครจะตั้งทิ้งไว้แบบไม่ต้องเขย่าก็ได้นะคะแต่แคทอยากจะเขย่าไงเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาเป็นได้ไวขึ้น สูตรนี้จะเรียกว่าตามยถากรรมปล่อยเลยตามเลยหรือสูตรขี้เกียจก็ได้นะคะสำหรับท่านที่แบบไม่ชอบเขย่าขวดนะคะลองทำสูตรนี้ดูนะคะถือว่าใช้ได้ทีเดียวทีนี้เราไปขยายในหัวเชื้อแดงม่วงเลสเคกันนะคะในขวดขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะค่ะทุกคนด้านหน้านี้ก็คือขวดขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะที่แคทเตรียมไว้เพื่อทำการขยายชุดแดงเลสเคของแคทในวันนี้นะจ๊ะชุดอาหารของเขาก็คือเหมือนเดิมนะคะเป็นชุดอาหารตั้งแต่ อี พี หนึ่งเก้าสอง ที่เหลือประมาณค่อนขวดนะจ๊ะ นี่ แล้วทีนี้แคทก็ได้เติมหัวเชื้อแดงม่วงเลสเคเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ได้นำเอาไข่แดงของไข่ไก่นะคะ มาผสมเพิ่มเติมก็เหมือนอัดแน่นเข้าไปอีกนะจ๊ะ ทั้งไข่แดงจากไข่เป็ดที่เหลืออยู่ประมาณครึ่งขวดนะคะ แล้วก็มีไข่แดงที่เป็นไข่แดงสดๆนะคะ แคทก็มาทำทิ้งไว้เพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มเน่าแล้วเห็นไหม ทั้งฟองทั้งแก๊สทั้งอาหารนะคะ เริ่มย่อยตัวดีนะจ๊ะ ขวดทั้งหมดนี้แคทกรอกน้ำในถังน้ำฝนที่เปิดโล่งที่แคทใช้เป็นประจำนะคะ เป็นถังน้ำฝนเก่านะคะ แล้วมันก็มีพวกน้ำฝนใหม่ตกสะสมมาอยู่เรื่อยนะคะ แคทก็ใช้น้ำถังนั้นนะคะ มาทำการขยายในวันนี้ ทุกคนสังเกตเห็นก้นขวดไหมคะ มันจะมีตะกอนสีเขียวๆ นั่นก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวที่แฝงตัวอยู่ในแหล่งน้ำของแคทมาเป็นประจำ นะ คือเขาแฝงตัวอยู่ในแหล่งน้ำของแคทเป็นปกติอยู่แล้วนะจ๊ะ ถ้าท่านใดอยากจะรู้ว่าแหล่งน้ำของเรานั้นมีหัวเชื้อประเภทใดมากกว่ากันนะคะ ก็ให้ทำแบบแคทนะ กรอกใส่ขวดตั้งทิ้งไว้นะจ๊ะ ไม่ต้องเปิดฝาขวดนะคะ ก็คือปิดฝา เมื่อครู่แคทเพิ่งเปิดฝานะคะ เพราะว่าเราจะเตรียมทำการขยายหัวเชื้อให้ทุกคนได้ดูนะ คือตอนนี้นะคะ แหล่งน้ำของแคทมีสีเขียวอยู่ตรงก้นขวดเกือบทุกขวดเลยนะคะ ฐานเดิมของเขามี จี เอส บี เป็นปกติก็คือมี จี เอส บี อยู่ในแหล่งน้ำในปริมาณที่มากอยู่แล้วนะคะ ชุดนี้แคททิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะสำหรับน้ำที่แคทกรอกทิ้งไว้นะจ๊ะ วันนี้นะคะแคทก็จะนำเขามาขยายก็คือกรอกอาหารเลี้ยงเชื้อลงไปให้ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ จริงๆมีขวด นี่ก็ใช่นะคะ ก็คือเขาเยอะมาก อาหารเลี้ยงเชื้อของแคทวันนี้แคททำไว้สองขวดนะคะ ก็คือเป็นชุดเดียวกันนั่นแหละค่ะ ทีนี้แคทก็กรอกใส่ขวดนี้ไว้ แคทจะกรอกใส่ในนี้นะคะ ให้เต็มทุกขวดเลยนะจ๊ะ เป็นการทดลองขยายหัวเชื้อให้เหมือนกับชุดโน้นนะคะ ชุดขวด หกร้อยมิลลิลิตร กับขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร แล้ววันนี้เราก็จะมาขยายในขวด หนึ่งจุดหก ลิตร ไปพร้อมกันเลยจ้า ค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว เดี๋ยวแคทไปเติมอาหารเลี้ยงเชื้อเขาก่อนนะคะ ค่ะด้านหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงชุดแดงม่วงเลสเคของแคทนะคะ ในขวด หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ จะมีขวดริมสุดนะคะ ที่อาหารเลี้ยงเชื้อนั้นไม่พอนะคะ แคทจึงได้เอาสูตรอาหารที่เป็นไข่แดงจากไข่ไก่นะคะ มาเลี้ยงเขาเพิ่มเติมนะ สังเกตว่าสีเขาจะแปลกกว่าเพื่อนนะคะ ก็คือจะออกแดงน้ำตาลนะคะ ขวดริมสุดนะคะ เมื่อเราใช้อาหารคนละรูปแบบกัน สีเขาก็จะแปลกแตกต่างจากเพื่อนๆนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็น อาหารจากไข่แดงของไข่เป็ด ส่วนขวดสุดท้ายนะคะ จะเป็นอาหารไข่แดงจากไข่ไก่เพิ่มเติมเข้ามาเล็กน้อย เพราะว่ามันไม่พอนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ น่าจะง่ายสำหรับสวทุกท่านนะคะ ก็คือผู้สูงวัยทั้งหลายนั่นเอง อย่างคุณยายแป๊วนะคะ เพราะว่าคุณยายบอกว่ามีสูตรไหนที่ยายไม่ต้องเขย่าบ้างไหมลูกนะ <laughs> ก็ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ คุณยายเป็นสูตรที่ง่ายมากตั้งวางไว้อย่างเดียว ไม่จำเป็นต้องมาเขย่าขวดเขาบ่อยๆทุกวันก็ได้นะคะ ก็ให้มันมาสังเกตดูตะกอนเท่านั้นเองนะคะ ว่ามีสีที่เข้มขึ้นหรือยัง เมื่อเข้มขึ้นก็มาพลิกไปพลิกมาสักเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเขย่าเอาเป็นเอาตายนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าสูตรนี้ไม่มีอากาศภายในขวดนะคะ ดังนั้นการเขย่าก็ไม่ต้องมีบ่อยๆนะคะ ตั้งวางไว้อย่างเดียว สีเขาก็จะค่อยๆเข้มขึ้นไปนะคะสำหรับมุมจัดวางนะคะ มุมนี้จะโดนแดดบางช่วงเท่านั้น ก็คือช่วงเช้าแดดจะสาดส่องมามุมนี้นะคะ แล้วช่วงเย็นแดดก็จะมาจากฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่าแค่ตั้งวางไว้ใต้ต้นมะม่วงนะจ๊ะ ช่วงเที่ยงๆจะไม่ค่อยโดนแสงแดด เพราะว่ามันจะโดนใบไม้บดบังนะคะ อยู่ใต้ร่มเงาไม้อีกทีหนึ่งดังนั้นแสงแดดก็จะไม่โดนเขาเต็มที่เท่าไหร่นะคะ จะโดนแค่ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเท่านั้นเองนะจ๊ะ ถือว่ามุมนี้เป็นมุมจัดวางของแคทที่เหมาะ <laughs> เหมาะที่จะขยายหัวเชื้อได้ดีค่ะ พอเริ่มเป็นดีแล้วแคทก็จะเก็บเข้าร่มใต้ชายคาไม่ให้โดนฝนนะคะ แต่โดนแดดบางช่วงนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การขยายหัวเชื้อแบบที่เราไม่ให้มีช่องว่างอากาศภายในขวดนะคะ วันนี้แคทก็พาทุกคนมาขยายเพิ่มเติมในขวด หนึ่งจุดหก ลิตรนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แคททำในขวด หกร้อยมิลลิลิตรนั้นสำเร็จมาแล้ว แล้วก็ทำขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรเพิ่มเติม วันนี้แคทก็มาทำในขวด หนึ่งจุดหก ลิตรเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะจ๊ะ เพราะว่าขวด หนึ่งจุดหก ลิตรในวันนี้นะคะ แคทใช้สูตรแดงม่วงเลสเคนะคะ เป็นตัวมาขยายหัวเชื้อนะจ๊ะ มาดูกันว่าเขาจะแดงไวได้เหมือนกับชุดไข่แดงจากไข่ไก่หรือเปล่านะคะ ตอนนี้แคทกำลังลุ้นระทึกนะคะ พี่ภูมิเขามา หั่นกิ่งไม้อยู่ตรงหน้าแคทนะ แคทก็ลุ้นว่ามันจะตกใส่หัวเขาหรือเปล่า <laughs> ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ชื่นชอบการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในสูตรต่างๆนะจ๊ะ ตลกพี่ภูมิอ่ะเขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้ สำหรับการทำอาหารเลี้ยงหัวเชื้อนะคะแคทก็ได้พาทุกคนทำใน อี พี หนึ่งเก้าสองนะจ๊ะไปติดตามดูย้อนหลังกันได้นะจ๊ะว่าทำอาหารเลี้ยงเชื้อในการขยายในลักษณะแบบนี้อย่างไรนะคะเมื่อทำอาหารเลี้ยงเชื้อเขาไว้แล้ว พอเริ่มมีความเน่านะคะ ก็คือ ห้าถึงเจ็ด วันนั่นเอง เราก็สามารถนำมาขยายในลักษณะนี้ได้เลยจ้าโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาติดตามชมผลงานเพียงเท่านี้นะจ๊ะถ้าใครชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะคะถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะคะแล้วมันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะสำหรับวันนี้แคทขอตัวลาแล้วด้วยจ้ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวไปลากกิ่งไม้ช่วยพี่ภูมิกันก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า